รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ศึก 12 ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
หอย สุดยอดเลยเจ๊อย่างนี้ถือว่าแบบว่าสุดยอดเลย
อะไร เมายากันยุงแต่เช้าเลยนะคะคุณค่ะ
โอ้ยเจ๊ไม่แนว
อันนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
ให้เด็กแนว โอ้ย
อย่างนี้เขาเรียกว่าเมายากันยุงคุณผู้ชมค่ะถ้าเป็นเด็กแนวต้องผู้ร่วมศึกของเจนี่
หอยจริงว่า
อันนี้เขาเรียกว่าเด็กแนวจริง
หอย
เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นการปะทะระหว่างแก๊งหนุ่มหล่อสาวสวยปะทะแก๊งเด็กแนว
เธอไม่รู้ก็ให้เป็นเธอก็โอเคจะจำชื่อกันให้เธอมาเป็น my baby เธอจนฉันเป็น love sick จะคิดอะไรก็ติดติดติดอยู่ที่เธอ อย่างนั้นเกิดอาการ love you บอกตรงๆ I need you รู้หรือเปล่าฉันมองอยู่ฝันอยู่อยากจะมีเนื้อคู่เป็นอยู่เหลือเกิน
ขอต้อนรับผู้ร่วมศึกของเรา 12 ท่าน 12 ราศีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ไงเด็กแนวของเจ๊เด็กแนวฝั่งนี้
ไหน
ของเจ๊เด็กแนว
ค่ะ เด็กแนวเหรอฮะ
สาวสวยหนุ่มหล่อฝั่งนู้น
อ๋อ
คือว่าเข้าใจแนว
อ๋อ
แต่ป้าสองคน
เอ๊ะแถวนี้ก็ไม่มีต้นมะขามเทศทำไมแมงทับบินมาไงครับเนี่ย
เราสองคนพาลูกมาออดิชั่นค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ลูกจะเข้า AF ค่ะ
อ๋อฝั่งนู้นหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยไหนใครมาครั้งแรกใครมาครั้งแรกมาปราง
เออ
น่ะ
อ๋อมาครั้งแรกเหรอ
จริงเหรอบอมด้วยเหรอบอมครั้งแรกบอสด้วยเหรอโอ
เฮ้ย้ อันนี้เขา ตอนเด็กๆคุณกินเสาไฟฟ้าหรือว่าอะไรกัน
พี่ลิงครับ
แล้วมันโดน
ไม่ผมว่าเอาพวกผมเนี่ยยืนห่างๆเลยนะครับพอยืนรวมๆกับพวกเขาเหมือนพวกผมเป็นเศษคนยังไงไม่รู้
แจ๊ดคุยกับน้องดิคุยกับน้องดิ
สบาย สบายเลยอะ
พี่ลิงครับสมัยก่อนนี่ผมอย่างนี้เลยนะ
จริงว่า
แล้วทำไมตัวเท่านี้ตอน
มาครึ่งตัวอีกครึ่งหนึ่งไปรับงานนอก
ได้
แบ่งได้
วันนี้หน้าตาไม่เกี่ยวนะคะ
ครับ
หล่อๆสวยๆนะดวงอย่างเดียวนะ ดวงอย่างเดียวประจำที่ค่ะ วันนี้มีโอกาสต้อนรับน้องๆที่มาครั้งแรกในการเช็คดวงกับศึก 12 ราศีหลายคนด้วยกันอาจารย์ลิง
ครับ
จัดให้เลยไหม
จัดเลยดีกว่า
เอามาเปิดศึกข้อที่
1ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เพื่อนเป็นแฟน
อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรับใครจริงสักคน โอกาสดีๆอย่างนี้จะมีอีกกี่คน
น้องบอมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้องบอมตอบว่ามาราศีกันค่ะ
น้องแย่
ทำไม
ด้วยวัยน่าจะเป็นแบบว่าวัยที่ยังเรียนอยู่แล้วแบบมีเพื่อนๆเยอะ น่าจะแบบมีโอกาสมากที่สุด
ของเราอะ
ของผมอะผมเรียนจบแล้ว
เพื่อนที่จบมาแล้วก็สามารถที่จะ featuring ได้ไม่เป็นไร
ไม่โดยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนจะไม่มีทางพัฒนาไปมากกว่า
อย่างอื่นได้
อ๋ออันนี้เขาชัดเจน
ชัดเจนชัดเจนส่วนเราตอบว่าราศี เมษ
นะฮะ สิงโต นำโชค
ทำไม
เพราะว่าพี่สิงโตร้องเพลงเก่ง เพื่อนๆเขาก็อาจจะชอบกลายเป็นแบบเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความไพเราะของเพลง
ใช่ค่ะ
แต่พี่บอมมองเป็นเราอะ
อ๋อ หนูไม่รู้
เริ่มอึกอักเริ่มอึกอัก
ทำตาน่าสงสัย
ทำตัวน่าสงสัยคือไง
ไม่มี
พิรุธ
หนูยังเด็กอยู่
อายุเท่าไหร่ครับ
17ค่ะตอนนี้
นี่แหละเอามาราศี มีนค่ะ น้องบอมค่ะ ทำไมคะ
เพราะว่าชาวราศีมีนลึกๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์ตั้งแต่เกิดเลยฮะ เพื่อนอาจจะแอบชอบได้
เป็นไปได้
ไม่เกี่ยวกับว่ายังไม่ถึงวัยยังไม่ถึงเวลาทีแรกผมจะตอบตัวเองด้วยซ้ำ
แล้วทำไมไม่ตอบมาเราเคยได้เพื่อนไหมล่ะ
เคย
เราไม่ได้เพื่อนหรอกเจอใครก็
ได้หมด พี่แจ๊ดค่ะพี่แจ๊ดตอบว่าราศี เมษค่ะ
เหมือนกัน
ครับผมพี่สิงโตเนี่ยฮะผมดูได้เลยว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย ดูเขาเรียกว่าดูลักษณะออกว่าไม่น่าจะชอบแบบผู้หญิงที่ต้องไปจีบชอบผู้หญิงที่ต้องศึกษากันก่อน อาจจะต้องแบบด้วยการคุยเพราะคน
เป็นเพื่อนกันก่อนเงี้ย
ใช่ครับ
มันเรื่องของผมผมจะรู้ไม่รู้เรื่องของผม แต่คนนี้นี่
ผมใจเขาคิดคุณผมเคยไปกับเขา
ไปเมื่อไหร่
โอ้เยอะแยะ
ไปทำอะไร
หลายที่เหรอ
หลายที่นี่ก็บางทีก็ไม่เลือกเหมือนกัน
รู้ว่าทางผู้ชายคนนี้เนี่ยต้องแบบว่าเจอคนที่สนิทสนมก่อนแล้วถึงจะพัฒนาการเป็นแฟนได้อะไรแบบนี้
มาค่ะพี่บู้ค่ะแต่ว่าราศี เมษค่ะ เป็นสิงโตนำโชคด้วย
เพราะเมื่อกี้ผมได้คุยกับเขา แล้วเขารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์นะเขาเป็นคนเงียบๆผมว่าต้องมีคนแอบมองแอบชอบเขาอยู่หลายคนอ่ะเหมือนแบบหล่อลึกๆหน่อยนะครับครับผม
ลึกมากนะ500-600 เมตรถึงจะเห็น
ไม่หล่อจริงหล่อจริงหล่อจริงครับ
มาพี่จิ๊กตอบค่ะราศี เมษค่ะ
เพราะราศีนี้นะคะเป็นคนที่ หล่อไม่กล้ามีแฟนเป็นตัวเป็นตนเพราะว่าเขาหล่อ หล่อแบบเลือกได้เลย แต่แล้ว
แล้ว
ความเป็นเพื่อนที่คบกัน
ก็จะกลาย
ก็คิดว่าดีกว่าไม่มีใครเอาใกล้ๆไว้ก่อน เพราะว่าความที่เขาหล่อและความที่เขาดูดีแล้วเขาก็ไม่ได้ชอบคนแบบ ไก่กาเขาจะเป็นคนชอบผู้หญิงผมยาวผมหยิกๆหน่อยๆ บอมไม่ติดเกาะระหว่างพี่กับพี่ผัดไทยจะเลือกใครคะมีอยู่สองคน
งานนี้คิดหนักเลยสิพระเอกของเรา งั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบของหนุ่มบอมพร้อมกับมาฟันธงกันว่าราศีใดจะได้เพื่อนเป็นแฟน